อันนี้เป็นบรรยากาศของชาวพุทธ นะคะ ที่มาร่วมทำบุญ ก็ ถ่ายหกนั่งฝากกัน การประเคนภัตตาหาร นะคะ บุญสังฆทานถือว่าเป็นบุญใหญ่นะคะ พระพุทธองค์ ทรงยกย่อง บุญเหนือใดก็คือบุญสังฆทานค่ะ จะมีคนหลายมาร่วมมือร่วมใจกันทำ นะคะ ขออนุญาต
ขึ้นรถไง
สวยๆสวัสดี
ได้ไปส่งมันอยู่เครื่องนะไอ้ยมันไปรถบัส เยี่ยมรถ
อันนี้
ไม่นั่ง
ถือว่า เนี่ย ก็เป็นบรรยากาศนะคะ การร่วมแรงร่วมใจ ผู้มาทำบุญก็จะน่าสนใจ
ตัว
ค่ะ เอามาแล้วบอก สวยค่ะ